สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านใจกลางเมืองเชียงใหม่ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องครัว ด้วยขนาดที่ดิน หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยเกือบ ห้าร้อย ตารางเมตร หลังนี้พิเศษสุดๆ นอกจากจะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือ พร้อมจากุชี่ และสระเด็กแล้ว ยังมีทั้งอ่างอาบน้ำชมวิวดอยสุเทพ และที่จอดรถขนาดใหญ่ที่มีมากถึง หก คัน จอดรถได้สบายๆ แถมยังมีห้องพักสำหรับแม่บ้านให้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่เรียกได้ว่าทำเลทอง ใกล้กับรวมโชคมอลล์ ใกล้กับ Central Festival และบ้านหลังนี้จะมีจุดเด่นอยู่หลายข้อด้วยกัน เริ่มกันที่จุดเด่นข้อแรกเลยค่ะ ทำเล บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านที่มีความปลอดภัย และมีรปภเฝ้าจะต้องเป็นคนในหมู่บ้านเท่านั้นต้องมีรีโมทเข้าประตูทางเข้าของหมู่บ้านได้ ดังนั้นหายห่วงเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ และห่างจากสี่แยกรวมโชคไม่ถึงหนึ่งกิโล หน้าหมู่บ้านมีทั้งเซเว่น ร้านขายยา ร้านอาหารครบหมด ไม่ต้องขับรถให้วุ่นวายเลยค่ะ และที่สำคัญคือ มีบรรยากาศร่มรื่น มีสวนสาธารณะอยู่หน้าหมู่บ้าน ภายในหมู่บ้านอยู่กันอย่างสงบสุข ไม่ส่งเสียงรบกวนกัน ซึ่งหายากมากที่จะหาได้ในทำเลกลางเมืองแบบนี้ค่ะ ข้อ สอง ตำแหน่งของตัวบ้าน ตั้งอยู่ในส่วนที่ดีที่สุดของหมู่บ้านค่ะ หน้าบ้านจะหันออกไปทางทิศตะวันออก เจอกับสนามเด็กเล่นของหมู่บ้าน ซึ่งไม่มีบ้านหรือตึกมาบังทางลม ทำให้บ้านโปร่งโล่ง ลมผ่านเย็นสบาย ส่วนด้านหลังจะหันไปทางทิศตะวันตก ไม่ติดกับใครเลยค่ะ บรรยากาศวิวก็จะเป็นสีเขียว เห็นดอยสุเทพเต็มๆ ไม่โดนบังเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหลังที่ได้ทั้งความเป็นส่วนตัวและธรรมชาติไปพร้อมกันค่ะ ข้อ สาม จุดขายใหญ่เลยค่ะในด้านที่จอดรถ บ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้มากถึง หก คัน โดยจอดเรียง สาม คันได้ สอง แถว ซึ่งเป็นดีไซน์ที่หาไม่ได้ง่ายๆในบ้านทั่วไป เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ หรือคนที่มีรถหลายคันแบบไม่ต้องจอดเบียดกันเลยสักนิดเลยค่ะ มาพร้อมกับประตูลงรถอัตโนมัติ โดยไม่ต้องลงมาเปิดประตูเองค่ะ จุดที่ สี่ พูดถึงไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ ต้องมีสระว่ายน้ำส่วนตัว ที่นี่มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ ขนาด สี่คูณเจ็ด เมตร ลึก หนึ่งจุดสาม เมตร พร้อมสระเด็กแยกต่างหาก แถมยังมีจากุชินวดหลังให้ในตัว ระบบไฟในสระสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง หกสิบสี่ เฉด และจะกระพริบตามจังหวะเพลงได้ด้วย ฟีลเหมือนรีสอร์ทส่วนตัวเลยค่ะ ภายในบ้านออกแบบฟังก์ชันไว้ชัดเจน ใช้งานได้จริงทุกตารางเมตร บ้านจะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเก็บของ และมีห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัวอยู่บริเวณจอดรถ ชั้นล่างจะมีห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ พร้อมห้องน้ำส่วนตัว มีโซนนั่งเล่นกว้างขวาง รับแสงธรรมชาติเต็มที่ โต๊ะอาหารเป็น หก ที่นั่ง โซนครัวแบ่งเป็น สอง โซน เป็นครัวเบาและครัวหนักค่ะ มาพร้อมเตาไฟฟ้า สอง ชุด ฮูดดูดควัน ไมโครเวฟ เตาอบ และเครื่องล้างจานนะคะ และโซนนี้มีพื้นที่สำหรับเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้า พร้อมประตูปิดมิดชิดหากไม่ต้องการให้ใครมาเห็นค่ะ และพิเศษมีโซนเล่นของเด็กๆด้วยนะคะ โซนนี้จะมีพร้อมสายแลนเดินไว้ให้แล้ว หน้าต่างโซนนี้เปิดออกไปยังพื้นที่สามารถเลี้ยงสัตว์เล็กๆได้ค่ะ เช่นกระต่าย หนู กระรอกเป็นต้น เหมาะมากกับบ้านที่มีเด็กอยากพัฒนาความรักธรรมชาติค่ะ ข้อที่ห้า ระบบแอร์จัดเต็มทั้งหลังค่ะ โซนห้องนั่งเล่นและห้องรับประทานอาหารชั้นล่างมีแอร์ทั้งหมด สาม เครื่อง ได้แก่ Mitsubishi สามหมื่นหกพัน บี ที ยู เป็นระบบ โฟร์ เวย์ ค่ะ และ แอล จี สองหมื่น บี ที ยู อีก สอง ตัว ดังนั้นหายห่วงเรื่องความเย็นของบ้านและของแอร์ได้เลยค่ะ ห้องนอนด้านล่างจะใช้ Mitsubishi หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู และห้องนอนด้านบนทั้ง สาม ห้องจะติดตั้งเป็น Mitsubishi หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ครบทุกห้องค่ะ เรามาต่อกันที่ชั้นบนนะคะ ด้านบนจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน และทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ ดังนั้นจะเป็น สาม ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีระเบียงขนาดใหญ่ตกแต่งสวยงาม และตรงระเบียงสามารถตั้งชุดโต๊ะสนามไว้นั่งรับลม ทำปิ้งย่างกันชิลๆได้เลยค่ะ และอีกห้องจะเป็นฮันนีมูนสวีท มีอ่างจากุชี่ แช่น้ำชมดอยสุเทพยามค่ำคืนได้เลย แถมมีระเบียงด้านหลังไว้พักผ่อนหย่อนใจ ให้คลายกังวล ให้หายเหนื่อยได้ในทุกวันค่ะ และห้องนอนนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่ตกแต่งด้วยความสวยงาม และจัดระเบียบทุกอย่างไว้อย่างลงตัว สามารถพักผ่อนได้สบายใจ ไม่มีใครมารบกวนค่ะ เนื่องจากว่าแยกมาอีกฝั่งหนึ่งเป็น private เลยค่ะ ชั้นบนยังมีจุดวางตู้เย็นเล็กเพื่อความสะดวก และฝ้าเพดานทั้งชั้น ปูฉนวนกันความร้อนหนา ห้า เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นจะช่วยลดความร้อนจากหลังคาได้อย่างดีเยี่ยมเลย จุดเด่นข้อที่หกนะคะ ไฟฟ้าหลังนี้เป็นไฟฟ้าแบบสามเฟส ดังนั้นผู้ซื้อไม่ต้องห่วงเรื่องกระแสไฟฟ้าเลยค่ะ เพราะบ้านหลังนี้มีระบบไฟฟ้าสามเฟสรับรองไว้เรียบร้อยค่ะ จุดเด่นข้อที่เจ็ดนะคะ คือการไหลเวียนของลม เพราะหน้าบ้านโล่ง หลังบ้านไม่ติดใคร ทำให้ลมสามารถพัดผ่านตลอดวัน บ้านไม่อบอ้าว ทำให้วันไหนอากาศดีๆ ไม่ต้องพึ่งแอร์ทั้งวันได้สบายเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งกิมมิคเล็กๆที่ชอบนะคะ บ้านหลังนี้มีความพิเศษคือมีการติดตั้งเตาผิงไฟจำลองให้ด้วยค่ะ ช่วยสร้างบรรยากาศยามกลางคืนให้มีความอบอุ่น และรู้สึกดีกับบ้านได้ขึ้นมากเลยค่ะ เราได้รับชมบ้านตอนกลางวันกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวลองไปชมบ้านตอนกลางคืนบ้างค่ะ
Yeah.
Left my guitar at Lesser Town. I drew my heart at Lena Wall, where I felt things were better now. I belong in your arms. Got a paper cup full of wine. I play the Charles Bridge on our side, with your hand resting under mine. Hope I'm not so out of line. Your point of view, different taste. Walking slow, bumpy pace. 'Cause you know we could fall in love, this moment's all it takes. Autumn leaves falling down, suddenly it's over now. But you know we'll fall in slowly. Mm. You take my breath away between the sheets. My body's weak when you're around, and I don't know how you do. Can you play the tunes we used to? Just stop the time and listen, babe. Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the stars. Be my sweetheart, you're ever glowing, babe. Can you feel my love from afar?
เป็นไงบ้างคะ ทุกคนชอบกันบ้างไหมคะ ขออนุญาตสรุปให้อีกครั้งนะคะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเกือบ ห้าร้อย ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ และห้องแม่บ้าน จอดรถได้ หก คัน เฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ พร้อมเข้าอยู่ค่ะ บ้านสไตล์โมเดิร์น location เยี่ยม ใกล้สี่แยกรวมโชค และ Central Festival รวมไปถึงโรงเรียนนานาชาติ ราคาทั้งหมดเพียง สิบแปดจุดห้า ล้านบาท ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ครบ ทั้งทำเล ฟังก์ชัน วิว และความเป็นส่วนตัว บ้านรวมโชคหลังนี้คือคำตอบค่ะ
Stop the time and listen, babe. Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the stars. Be my sweetheart, you're ever glowing, babe. Can you feel my love from afar? Live high, fly to the moon. Take a second, rewrite the stars. Be my sweetheart, you're ever glowing, babe. Can you feel my love from afar?